ไปหยุด
เฮ้ยนี่อะไรวะ ขวางทางกูไว้มันกูมึงใครเนี่ย
กูมหาโจรที่มาวันนี้ทรัพย์สินเงินทองกูไม่ต้องการต้องการเพียงอย่างเดียวชีวิตของไอ้พลดอน
พระองค์ท่าน
เฮ้ย ข้าชั่ว
มาต้องการชีวิตพระองค์เจ้าค่ะ
ระวังตัวด้วย
มึงเป็นโจรเหรอเนี่ย
ใครสั่งมึงมาวะ
นี่กูโจรป่าหวังมาดักบนนี่อย่าคิดอาสู่คนอย่างข้า
ตัวพวกนี้
นี่กูโจรป่าหวังมาดักบนนี่อย่าคิดอาสู่คนอย่างข้า เดียวจะขาดวินเนื้อจะสิ้นชีวานี่ถ้ามีปัญหาหัวหาย
ข้าชั่ว ระวังตัวด้วยราชครู
อยู่ในนคร คงไม่ได้นอนได้นั่ง วันนี้เราต้องครองบัลลังก์
เอสรับรางวัลด้วย
วันนี้ต้องพังสลาย
เออ
พาราดอน
ถือดาบโรมรันหมายจะฟันให้ลวงวันนี้หมดดวงพาดอน
มีลูกเทพ มึงได้ลูกเทพเลยนะ
มึงคง ตายถูกตัดตอนวันนี้แน่นอนอย่านาย
กูมีลูกเทพแล้ว
มึงเดินออกมานอกประตู เหมือนมึงเดินมาสู่ทางตาย ไอ้พาราดอน ยังไงวันนี้มันก็ไม่รอด
พวกข้าชั่ว องค์พาราดอนไม่เคยจะคิดว่าจะ มีมิตรเป็นศัตรู
อยากให้ลูกเทพไปสู้ไหม
เราเลี้ยงหมา เลี้ยงหมู พวกมันยังรู้ ความหมาย อันคนเรา เลี้ยงหมา ธรรมดา มันยังเชื่อง แต่พวกมึงเป็นหมาตาเหลืองชอบก่อเรื่องเลวร้ายใครเป็นหัวหน้า สั่งนั้นให้พวกมึงมากัดเจ้านาย
เปิดน้ำลายข้ามัน
ระวังตัวด้วย
เอา เฮ้ย นี่ครับเอารู้ไหมว่าราชบุตรกฤษดาราชครูนี่เขาพวกเดียวกับพวกนั้นครับนี่ครับ
ข้าชั่ว โอ้ย
เอา เฮ้ เฮ้ โอ้โห
ข้าชั่ว อย่าดีนะวะโอ้โหอย่าตามไป
ราชครู
ไม่ได้เรื่องทั้งตัวเลยเอางี้นะดักหน้าเลยเดี๋ยวกัดข้าวเลย
เอาเฮ้
เอาเฮ้
ยกการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
ฮัลโหล
มึงใครสั่งมาบอกกู ไม่บอกใช่ไหม
เฮ้ย
กฤษดา เจ้าทำแบบนี้ หมายความว่ายังไง
จะหมายความว่ายังไง มาถึงขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอ ไอ้ช้างเผือกงาเนียไม่มีหรอกที่กูหลอกมึงมาที่นี่กูจะหลอกมึงมาฆ่าไงพระดอน
ไอ้กฤษดา
มึงเสร็จกูแล้ว ล้อมันไว้หมดเลย
ใส่เลือดเดียวกัน นี่นะหรือน้องชาย รวมสายโลหิต มึงมาคิดก่อกรรม ทำกับพี่
มึงโง่เองนี่หว่า
ทุจริต คิดออก นอกเวที ขืนดื้อรั้น แบบนี้ ไม่ดีงาม ไอ้เรื่องกู
ขืนเชื่อคำตามคิวเป็นหลิวโร
มึงหลอกกู เสด็จพ่อ
ขืนเชื่อพ่อฟังพี่ ไม่ผีพามถึงรอช้าไม่ปรากฏ ไม่งดงาม ถึงเดินตามพ่อก็เมิน ไม่เดินจูง
คนขุดบ่อ ตัวย่อมต่ำ ไปตาบอด
ก็ใช่สิวะ
คนที่ก่อกำแพงป้อมตัวย่อมสูงแต่คนที่ต่ำเพราะกรรม มาชักจูงคนที่สูงรู้ชอบประกอบบุญ ข้าทั่ว
ลูกตั้งใจใหญ่ยิ่ง ชิงอำนาจ จะฆ่าราชบิดา
กระดอน
ถ้ามาวุ่น
ไม่น่าเกิดเป็นน้องกู
ไอ้ขัดขวางบ้านแตก แหลกเป็นจุน
เสด็จพ่อ
ไม่รู้คุณรู้โทษ
อย่า
โดดเข้าฟันมา ฆ่ามัน
กูไม่นึกเลย มึงทำกับกูได้ถึงเพียงนี้
เอาเฮ้ย
กูเหมือนหมาจนตอกแล้วใครอยากจะฆ่ากูพาราดอนเพียงหน้าของมัน
เอาครับพอรู้ตัวก็จะสายไปหรือไม่ครับพี่น้อง
เฮ้ย ไอ้สิงไอ้เสือไม่ได้เรื่องเลย
เอาละครับ โอ้โห วิ่งกันหน้าดูเลยครับ นี่ เอา เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ครับ อย่าลืมว่าพี่น้องต้องรันซีดีลิเกชุดใหม่ซีดีเพลงนะครับ
เจ๊ยังรอ
อยู่ทางรถปรับเสียงนะครับพี่น้อง
เดี๋ยว
จะวิ่งต่อไปก็ไม่ได้ครับมีแม่น้ำขวางหน้าอยู่ พระองค์พระดลจะทำอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไอ้ตะครู ตามหาไม่เจอ
น้ำตาล่วงสวงสลดถูกน้องใจคดตามฆ่า เห็นที่คงต้อง ถึงคราชีวิต ต้องมา แหลกเหลว ไอ้พวกโจร เห็นใจ มันวิ่งไล่ กระแจ
กูตามให้เจอ
ไอ้ น้องชาย นิสัยแย่ มันตามแหง ตามเหว จะโดดเหวตาย กลายเป็นผี เพื่อจะ ดีหนี คนเลวนัทยาเสด็จพ่อผมลาก่อน
เฮ้ย ไอ้พระดอน แต่จะครู ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ ฟังคำกูให้ดี พวกมึงเร่งติดตามมันไป ถ้าตายต้องเห็นศพเป็นต้องเห็นคน ถ้ามันยังไม่ตายมึงฆ่ามันเลยแล้วจะครูขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ